สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูนะคะจะพาทำการทดลองนะคะวิทยาศาสตร์ในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะคะ ในภาษาอังกฤษของเราเรียกว่า static electricity หรือในภาษาจีนที่เรียกว่าจิ้งเตี้ยนนะคะงั้นเรามาลองรับชมกันเลยนะคะ ว่าการทดลองของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
การทดลองที่หนึ่ง อุปกรณ์ในการทดลองครั้งที่หนึ่ง อุปกรณ์ชิ้นแรกคือ หลอด
Store.
管子。
ขวดน้ำ
Bottle.
瓶水。
และสุดท้ายนะคะ ทิชชู่
Tissue paper.
棉纸。
ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนำกระดาษทิชชู่ แล้วก็หลอด ให้นักเรียนนำกระดาษทิชชู่นะคะ มาขัดหลอดทั้งสองด้านค่ะ จนเกิดความร้อนนะคะ ทำแบบที่ครูทำเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะสำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนนำหลอดวางบนขวดน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอามือวางเหนือหลอดค่ะ ห้ามให้โดนหลอดนะคะ แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ
เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหลอดของเราสามารถหมุนได้ตามนิ้วมือของเรา เป็นเพราะว่าไฟฟ้าสถิต แต่การทดลองของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกับการทดลองต่อไปเลยค่ะ
ครับผมส่วนการทดลองที่สองนะครับของเราก็ยังคงเป็นเรื่องของไฟฟ้าสถิตอยู่นะครับ ส่วนผลการทดลองจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ
การทดลองที่สอง อุปกรณ์ในการทดลองครั้งที่สอง อุปกรณ์ชิ้นแรกคือ ไม้บรรทัด
Ruler.
尺子。
กระดาษ
Paper.
纸。
และทิชชู่
Tissue paper.
棉纸。
ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนนำกระดาษมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ขั้นตอนที่สอง จากนั้นให้เรานำกระดาษที่เราฉีกแล้วโปรยลงบนโต๊ะ ขั้นตอนที่สาม นำกระดาษทิชชู่ มาขัดกับไม้บรรทัด ทางด้านใดด้านหนึ่งจนเกิดความร้อน ขั้นตอนที่สี่ เมื่อเราขัดไม้บรรทัดจนเกิดความร้อนแล้ว จากนั้นนำไม้บรรทัดมาวางเหนือกระดาษเล็กน้อย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากระดาษจะลอยขึ้นมาติดกับไม้บรรทัดนะคะ
เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการที่เศษกระดาษของคุณครูนั้นลอยขึ้นมาติดไม้บรรทัดเกิดจากการที่คุณครูนำกระดาษทิชชู่มาขัดกับไม้บรรทัดซึ่งเหตุการณ์นี้เราเรียกว่าไฟฟ้าสถิตครับ
เกร็ดความรู้ ไฟฟ้าสถิตเป็นปรากฏการณ์ที่ประจุไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบบนผิวของวัตถุไม่เท่ากัน จะอยู่ในรูปของแรงผลัก แรงดึง แล้วก็การเกิดประกายไฟค่ะ แต่การเกิดประกายไฟนั้นจะไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตของมนุษย์นะคะ
สำหรับเหตุการณ์ไฟฟ้าสถิตที่สามารถพบในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อย่างเช่น เสื้อผ้าเนี่ยลูบติดไปกับตัวค่ะ และสุดท้ายนะคะก็อย่างเช่นไฟฟ้าสถิตเกิดบนเส้นผมทำให้ผมชี้ฟูนั่นเองค่ะ
สรุปคำศัพท์ ไฟฟ้าสถิต
Static electricity.
静电。
ขั้วบวก
Anode.
阳极。
ขั้วลบ
Cathode.
阴极。
อิเล็กตรอน
Electron.
电子。
แรงผลัก
Push.
推力。
แรงดึง
Pull.
拉力。
ประกายไฟ
Spark.
电火花。
สำหรับการทดลองของเรานะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ